Shutterstock Music.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ 84 คาร์รีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ 84 CARCENTER นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหารถ SUV นะคะคุณลูกค้าที่เป็นรถบ้านนะคะแล้วก็บอกเลยว่าช่วงล่างอะไรต่างๆ ดีหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะหยกจะมารีวิวเป็นคันนี้เลยทะแดนเป็น Honda HR-V นะคะ 1.8 RS นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี 2019 นะคะคุณลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหน้าของเขากันเลยค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ นี่ คันนี้ก็จะเป็นสีแดงแบบว่าสวยงามแบบนี้สะดุดตาแน่นอนนะคะคุณลูกค้า สวยงามมากแล้วก็มองด้วยตาเปล่าตอนนี้นะคะ สีก็คือสีเต็มสีสมบูรณ์นะคะ ไม่มีเศษหินกระเทาะเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็น LED โปรเจคเตอร์แบบนี้เลย แล้วก็มีไฟ daylight มาเป็นแบบขอบๆแบบนี้ ระบบไฟยังเป็นปกติทุกอย่างนะคะ แล้วก็โคมไฟใสๆไม่มีบิ่นไม่มีแตกเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ กันชนหน้านะคะ คุณลูกค้านี่ก็มาพร้อมกับไฟ daylight เหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ระบบไฟก็ยังใช้งานได้เป็นปกติอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นโครเมียมทั้งชิ้นแบบนี้เลย ออกจะสีรมดำหน่อยๆนะคะตำหนิก็คือสวยงามมากคุณลูกค้าแทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางล้อของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ล้อคันนี้นะคะคุณลูกค้าก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจาก Honda เลยลูกค้าสี two-tone สวยงามแบบนี้เลย สภาพของแม็กนะคะ อาจจะมีรอยขูดบ้างเล็กๆ น้อยๆเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าไม่มีรอยแผลใหญ่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ยางคันนี้ก็จะเป็นยางของมิชลินเลยนะคะ คุณลูกค้าขอบจะอยู่ที่ขอบ 17 นะคะ แล้วก็ปียางคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ปี 2021 นะคะ คุณลูกค้ายางก็ยังสามารถใช้ได้อีกปี 2 ปีเลยนะคะ แล้วก็ลืมบอกว่าคันนี้นะคะ ติดสเกิร์ตแบบรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย สวยงามเป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาษีนะคะ ก็จะหมดวันที่ 7 กุมภาพันธ์ปี 66 นะคะ ภาษีไม่ขาดนะคะ แล้วก็ยังใช้ได้เรื่อย ๆ เลยนะคะ คุณลูกค้า โอเค มาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ คุณลูกค้าก็จะมีไฟมีเป็นเส้น LED แบบนี้ติดให้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของสภาพก็อาจจะมีรอยสีลอกบ้างเล็กๆ น้อยๆนะคะ แต่ก็คือไม่มีรอยแผลใหญ่ ๆ เลยลูกค้า แล้วก็กระจกมองข้างของเขานะคะ นี่มีออปชันเป็น LaneWatch ให้ด้วยนะคะ ระบบทุกอย่างยังเป็นปกติไม่มีรวนแน่นอนนี่ก็คือมองเห็นมุมอับได้นั่นเองนะคะ ก็บอกเลยว่าออปชันล้นๆเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหารถ SUV อยู่นะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่มาพร้อมกันสาดที่สภาพสมบูรณ์แบบมากคุณลูกค้า ไม่บิดไม่แตกเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มดำรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วอีกเช่นเดียวกันนะคะ โอเค ไปดูเม็ดอาร์คด้านในกันดีกว่านะคะคุณลูกค้า บอกเลยว่าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ดูเลยเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยเลยนะคะ ตะเข็บก็คือไม่มีบิดเบี้ยวใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะลูกค้า แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆนะคะ คุณลูกค้าก็อาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆ น้อยๆเท่านั้นนะคะ แต่ทางเราก็ยืนยันรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของเลขตัวถังนะคะ คุณลูกค้าดูเลยสวยงาม แล้วก็ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นสีดำนะคะ สวยงามมากลูกค้าไม่มีตำหนิเลย ไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็ไม่มีรอยสีลอกเลยนะคะ โอเค มาดูทางด้านนี้กันบ้างดีกว่า นี่ประตูหลังเขาก็จะเปิดแบบเท่ๆแบบนี้เลยลูกค้า ตามสไตล์ HR-V เลย มาดูแผงข้างด้านนี้กันบ้างเอ้ยไม่ใช่แผงข้างเม็ดอาร์คนะคะ นี่คุณลูกค้าดูเลยเม็ดกลมชัดนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังแน่นอนนะคะคันนี้สวยงามนะคะ โอเค แล้วก็เม็ดอาร์คด้านในนะคะ คุณลูกค้าก็อาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆ น้อยๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นสีเช่นเดียวกันเลย แล้วก็สภาพก็คือสวยงามเหมือนด้านหน้าเลยลูกค้าไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ โอเค มาดูด้านหลังของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลังนี่สวยงามแบบนี้เลยลูกค้าเป็น SUV ที่แบบว่าออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ นี่เสารับสัญญาณก็คือเป็นครีบฉลามมาให้แบบทันสมัยแล้วนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝน 1 อันนะคะ คุณลูกค้าระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ ไม่มีตรงไหนพังเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เป็นรูปทรงแบบนี้เลย ระบบไฟก็ยังเป็นปกติเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ก็จะมีเป็นกล้องหลังมาให้นะคะ นี่ 1 ตัวคือติดมาให้เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูท้ายของเขากันดีกว่านะคะ ว่าจะเก็บของได้เยอะไหมนะคะ เปิดมาแบบนี้เลยลูกค้าโอ้โห ด้านในก็คือยิ่งใหญ่อลังการเลยนะคะ มาดูตรงค้ำโช้คก่อนดีกว่านี่คุณลูกค้าดูเลย เป็นปกติเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่มีเคาะไม่มีพ่นเลยนะ หน้าเดิมหลังเดิมเลยนะคะคันนี้แล้วก็รอยน็อตอะไรต่างๆ ก็อาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณลูกค้าเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ แต่รับประกันเลยนะคะว่าไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ โอเค เข้ามาตัวรถเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อยคันนี้ก็จะเป็นแบบ push start แล้วนะคะ ปุ่มสวยงามนะคะ แล้วก็ระบบทุกอย่างเป็นปกตินะคะ กดปุ๊บสตาร์ทติดปั๊บเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีภายในนะคะคันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าแทบทั้งคันเลยสวยงามมากๆ แล้วก็แอบกระซิบบอกนิดนึงว่าออปชันคันนี้ก็คือล้นๆเลยนะคะ คุณลูกค้าใครที่กำลังตามหารถ SUV ที่แบบออปชันจัดหนักจัดเต็มนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ โอเค มาดูในส่วนพวงมาลัยกันบ้างดีกว่านะคะ พวงมาลัยคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ คุณลูกค้าฝั่งซ้ายมือนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะมีระบบ Cruise Control ด้วยนะคะ แล้วก็ การบังคับพวงมาลัยนะคะ คุณลูกค้าก็ยังเป็นปกติอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คันนี้ตรงพวงมาลัยมี paddle shift ด้วย นี่บอกเลยว่าออปชันจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ คันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกนะคะ คุณลูกค้าระบบทุกอย่างยังเป็นปกติ ไม่มีไฟขึ้นโชว์อีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านขวามือหยกนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นปุ่ม Econ ให้นะคะ ปุ่มประหยัดพลังงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของปุ่มที่มันเป็นออโต้นะคะ นี่คุณลูกค้าระบบไม่มีรวนเลยนะคะ คันนี้ก็คือสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ มาแบบสะอาดสะอาดสีดำแบบนี้เลยลูกค้า ก็คือแทบไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็นี่มาพร้อมกับแอร์แบบก็คือไม่ต้องกลัวร้อนกันเลยลูกค้าแบบแอร์แถบยาวๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับจอมีเดียนะคะ ที่จะเป็นระบบทัชสกรีนนะคะคันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะสามารถฟังวิทยุได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถใส่แผ่นซีดีอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆนะคะ คุณลูกค้ากดได้ทุกปุ่มเลยนะคะ ไม่มีปุ่มไหนที่รวนเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมา test เสียงเขาด้วยการเพิ่มจากพวงมาลัยกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าระบบของเขายังจะดีอยู่จริงไหมนะคะ นี่ คุณลูกค้าเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นปกติเลยนะคะ โอเค เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้ดีกว่านะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ ขับง่ายสะดวกสบายเกียร์ไม่มีปัญหานะคะ ทางเรามีรับประกันให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือที่เป็นแบบทันสมัยแบบนี้แล้วลูกค้าเป็นปุ่มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีตัวช่วยเบรกโฮด้วย นี่บอกเลยว่าออปชั่นจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะคุณลูกค้าก็คือสามารถวางแก้วน้ำได้2แก้วเลยนะคะ แล้วก็ที่พักแขนนะคะ ก็สามารถเปิดออกมาได้นะคะ ยังสามารถใส่ของด้านในได้เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของนี่ด้านล่างตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะมีที่ช่องเก็บของวางโทรศัพท์อะไรต่างๆ แล้วก็ยังมีที่เสียบสาย HDMI AUX อะไรอย่างนี้อีกด้วยนะลูกค้าโอเค แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ แล้วก็สภาพนะคะ คุณลูกค้าไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ฟองน้ำไม่มียุบตัวเลยนะคะ แล้วก็ตรงปีกตรงอะไรเนี่ยไม่มีแตกเลยนะคะ คุณลูกค้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมากๆ แล้วก็ในการปรับเบาะเขานะคะ เป็นการปรับเบาะไฟฟ้านะคะ แต่เฉพาะคนขับนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเทสระบบกันเลยนะคะ นี่ อันนี้ขึ้นนะคะ นี่เห็นไหมลูกค้าเมื่อกี้กดปุ๊บก็คือมาปั๊บเลยระบบไม่มีรวนเลยนะคะ ดีมากๆเลย โอเค มาในส่วนของด้านบนกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านบนตรงนี้นะคะ กระจกมองหลังเป็นตัดแสงออโต้แล้วนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ที่บังแดดสามารถเปิดออกมาได้นะคะ นี่มีกระจกให้แล้วก็มีไฟให้ไฟยังติดทุกดวงเลยนะคะคันนี้โอเค แล้วก็ออปชั่นทีเด็ดของเขาเลยนะคะ ก็คือคันนี้มีซันรูฟด้วยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็บอกเลยว่ายาวไปถึงที่นั่งหลังแน่นอนไฮโซก็เก๋มากเดี๋ยวเราลองมา test ระบบกันเลยนะคะ บอกเลยว่ายังเปิดยังปิดได้เป็นปกตินะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เป็นออโต้ด้วยแค่คลิกเดียวนะคะ นี่คุณลูกค้าคลิกผิดเห็นไหมเขาก็จะเป็นอัตโนมัติแบบนี้เลยลูกค้า นี่ยาวไปถึงที่นั่งหลังแบบว่ารับแสงแดดได้แบบว่าทุกอนูเลยนะคะ แล้วก็ยังเปิดแบบอันนี้ได้อีก นี่เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยลูกค้านี่ ก็คือยืนขึ้นอะไรก็แบบไฮโซเลยนะคะ ระบบทุกอย่างไม่มีเรือไม่มีรวนเลยนะคะตากล้องบอกให้ยืนงงมาก <laughs> ต้องปรับเบาะอีก โอเค เดี๋ยวเรามาลองยืนกันให้ดูเลย ลูกค้า นี่นะคะ ก็คือนี่รับแสงแดดอะไรได้เต็มที่ก็แบบเก๋ๆถ่ายรูปเก๋ๆได้เลยคันนี้ก็คือออปชั่นจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาด้านหลังเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่าด้านหลังก็กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ นั่งได้ 3 คนไม่มีเบียดเลยนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยลูกค้า แล้วก็เป็นสีดำนะคะ เบาะไม่มีขาดสภาพสมบูรณ์แบบมาก ฟองน้ำไม่มียุบตัวนะคะ ตรงปีกเปิกอะไรไม่มีรอยยับเลยลูกค้า แล้วก็นี่ตรงกลางก็สามารถดึงมาเป็นที่พักแขนเก๋ๆแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครต้องการเก็บของเพิ่มเบาะอันนี้ก็สามารถพับมาได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยลูกค้าใครที่กำลังตามหารถ SUV อยู่นะคะ แล้วก็ออปชั่นล้นๆเลยนะคะ คุณลูกค้าหยกแนะนำเป็นคันนี้มากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาดูตัวเครื่องได้เลยอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Honda เลยนะคะ คุณลูกค้าตัวเครื่องแห้งๆ ไม่มีรั่วซึมเลยนะคะ กรอบเกลิบสวยงามมาก แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ คุณลูกค้าของเดิมของแท้แน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คอะไรยังอยู่ครบ สติกเกอร์มอกอะไรก็คือยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆนะคะ คุณลูกค้าก็อาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ แต่รับประกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนัก จมน้ำไฟไหม้แน่นอน ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 สูบนะคะ แล้วก็เครื่อง 1,800 ซีซีนะคะ แล้วก็ 141 แรงม้านะคะ เดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขากันทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถ SUV นะคะ ที่ออปชั่นล้นๆแบบนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ Honda HR-V นะคะ 1.8 RS นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี 2019 นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ 80,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ 788,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะคะ เพราะว่าออปชั่นด้านในเขาก็เยอะสมชื่อจริงเยอะสมราคานะคะ แล้วก็ ช่วงล่างเกียร์เกอร์ไรไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ทาง 84 คาของเรานะคะ มีรับประกันเครื่องและประกันเกียร์นะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก 1 เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือทั่วประเทศตลอด 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆมาเสิร์ฟให้ลูกค้าอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 8488844 นะคะ หรือ Line นะคะ @84carcenter นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ 84 CARCENTER นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ 84 CARCENTER Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่อยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ให้รถสภาพเหมือนใหม่ รับเพิ่มไปเลยฟรีๆค่ะ
Shutterstock Music.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure.